สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่บันเทิง 360 องศากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับก้อยบุญยิตางามสรรพสินดูแลคุณต่อจากน้องอุค่ะ ในช่วงแตกทุกองศาวันนี้นะคะ เรามีสาวสวยถึง 3 คนจากบ้าน AF มาเยือนค่ะ และต้องบอกว่ามาเนี่ยไม่ได้มากันแค่ 3 คนมีแฟนคลับตามมาอีกด้วยนะคะ ล่าสุดพวกเธอมารวมตัวกันในนาม La Sista ค่ะ มาร้องเพลงประสานเสียงและออกซิงเกิลแรกออกมาแล้วนะคะ ได้ข่าวว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะเพลงนี้จะเพราะขนาดไหนเดี๋ยวเรามาแตกทุกองศากับโชว์นี้กันเถอะค่ะ
อยากให้เธอได้รู้ ว่าทำไมฉันต้องห่วงเธอมากมาย ว่าทำไมต้องส่งข้อความคิดถึงทุกวันลองหลับตาคู่นะ ใช้ใจแล้วเธอจะมองเห็นมัน รู้สึกใช่ไหม จึงทำให้ฉันแค่เธอเสมอ จึงทำให้เธอมาเจอกับฉันคำเดียวที่เราพูดกัน รักเหมือนตะวันให้อุ่นใจ จึงทำให้ฉันได้มีชีวิตทำให้ต้องคิดถึงเธอรู้ไหมคำเดียวที่แทนเหตุผลมากมายที่ยังหายใจอยู่ก็เพราะมีเธอให้รัก
ใจไหม ที่อยากไปแล้วยังต้องอยู่ ก็พอรู้เพราะแววตาเธอมันอ่อนล้าเธอแค่สงสารและแค่ห่วงกัน แค่ความผูกพันไม่ใช่ความรักถ้าลำบากจะบอกก็ไม่เป็นไร จะตัดใจพูดคำนั้นเอง
คนไม่ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันผิดที่ฉันเอง
ขอบใจนะ ที่เธอกลัวฉันจะเสียใจ เลยยังฝืนคบต่อไปจนลืมเรื่องสำคัญ ว่าการกระทำที่เธอมีให้ อยู่บนเหตุผลที่ไม่ใช่รักมันก็คงจะไม่ได้ช่วยอะไร ในเมื่อสุดท้ายยังไงเธอก็ต้องลา
คนไม่ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนขอเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม
ให้ใครๆมองฉัน ไม่ดี เป็นคนที่ทิ้งเธอไปเท่านั้นก็พอ ชีวิตของเธอจะได้ไม่ต้องมารออะไรกับคนอย่างฉัน ยอมรับความจริงสักทีได้ไหมว่าเธอไม่รักกันไม่ต้องซื้อเวลาไม่ต้องยื้ออะไรไม่ต้องรู้จะมีคำตอบในใจ
มันต้องเจ็บกว่านี้
คนไม่ดี จะต้องมีสักคน เธอจะมาอดทน เป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนขอเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้มันจบกันไปสักที ไม่ดี เธอต้องมีสักคนเธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กันจะทนขอเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บฉันขอเลิกเลยได้ไหม ให้เรื่องมันจบสักที
และนี่แหละค่ะ คือเพลงที่มีชื่อว่าคนไม่ดีต้องมีสักคนนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้3สาวไม่ได้มาเพียงแค่3คนเท่านั้น เพราะว่าทางด้านนี้นะคะกองเชียร์มาอีกด้วยอะแฟนคลับใครดูกันเอาเองแล้วกันนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วทุกคนบอกว่ารักทุกคนแล้วก็เชียร์ทุกคนเลยจริง ๆนะคะ จากแฟนคลับนะคะ เรามาที่นักร้องกันดีกว่ามานั่งประจำหน้าที่อยู่ตรงนี้แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับแต่ละคนด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
แนะนำตัวก่อนเลยละกันค่ะที่นั่งข้างพี่ก้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนสิริพันธ์เจริญสมบัติเต็มยศมากค่ะ
ค่ะเต็มยศนามสกุลเต็มยศค่ะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
พริ้งค่ะ จาก AF5 ค่ะสมฤทัยพรหมจรรย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อะไรพรหมจรรย์นามสกุลโอเคค่
นามสกุลค่ะ
นามสกุล
ะต่อไปค่ะ
พี่ก้อยยำมาก
ค่ะสวัสดีค่ะแท็บบี้ค่ะรัฐาโกกิลานนท์ค่ะ
อย่ามา ค่ะแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่ามารวมตัวกันนะคะแล้วก็เป็น La Sista ก่อนที่จะถามต่อว่าที่มาของการรวมตัวครั้งนี้เราเอาตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันแต่ละคนประกวดในปีไหนอะไรยังไงกันคะและได้รางวัลอะไรกันบ้าง
ค่ะแอน
เล็บสวย
ขอบคุณนะคะ
<laughs> นั่งเป็นวันเลยใช่ไหมคะกว่าจะได้อย่างนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ทำเอง
นี่ทำเองนะคะเนี่ย
เอาจริงเหรอเดี๋ยวคุยเรื่องเล็บก่อนละกันชูเล็บก่อนชูเล็บก่อนชูเล็บก่อนอู้สวยมากดูดิ
ใช่
ทาดา
ทำเองด้วยเห็นไหมเลิศมากๆเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บก็ทำให้พี่ต่อเลย
รู้เรื่องค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะต่อ
ค่ะ แอนก็มาจาก AF6 ค่ะได้ที่2ค่ะ
ค่ะ ได้ที่สอง
ค่ะ ของพลิงก็เป็น1ใน 12 คนของ AF5 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่าได้เรียงกันเลยค่ะ
และ
<laughs> วันที่เท่าไหร่
อย่าได้เลี้ยงหอโอเคได
ค่ะ <laughs> ห้ลายปีทีเดียวล่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ของแท็บก็เป็น1 ใน
ค่ะ
12เหมือนกันค่ะ
ของ AF6 ใช่ไหมคะ
ก็ของ AF6 ค่ะ
AF6
ค่ะก่อนหน้านี้คือแต่ละคนมีผลงานอะไรยังไงหลังจากประกวดเสร็จคะอย่างน้องแอนนี่เคยมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างแอนกับเจ๊แท็บนี่จะอยู่รุ่นเดียวกัน ก็จะมีอัลบั้มเดบิวตอง
ค่ะ
AF6 ดีอัลบั้มค่ะ
อ่าใช่
ค่ะของพลิงตอนนั้น
ตอนนั้นแล้ว
AF5 จะเป็นอัลบั้ม Me My Dream and My Producer ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ feedback กลับมาเป็นยังไงคะที่แต่ละคนทำกันมาก่อนหน้านี้
ก็พอ feedback จากอันนั้นแหละค่ะทำให้เราได้มีโอกาสเป็น La Sista ในวันนี้
อ๋อ ค่ะทำไมเขาถึงเรามาจับเรามารวมตัวกันอะไรแบบนี้คะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่ามีการออดิชั่นค่ะ คือเขาเหมือนว่าจะมีโปรเจกต์นี้
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
จะมีการออดิชั่นหลากหลายมาก
ใช่ซึ่ง
ตั้งแต่ AF หลาย
ค่ะ
AF เลยทุก AF
ทุก AF เลยอะค่ะแต่สิ่งหนึ่งก็คือจากดูจากผลงานก่อนหน้าของพวกเราแนวเพลงของพวกเราแล้วก็เนื้อเสียง
ค่ะ ว่าเป็นแบบไหน
ใช
มันใก่ล้กัน
ใช่มันใกล้กัน แล้วก็เวลาเราสามคนมารวมกัน
อ๋อ
ใช่มันก็เลยค่อน
มันประสาน
ค่ะ
ข้างที่จะมีเคมีที่แบบเข้ากันได้ใน
กัน
ถูกต้อง
เรื่องของเสียงแล้วก็
อ๋อ
ความชอบในการร้องเพลง
ใช่
เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ค่ะ คือเป็นแบบไหนคะถ้าพูดได้ชัดเจนเลยอย่างเงี้ยอย่างสมมติอาจเราชอบในสไตล์ไหนที่เหมือนกัน
หนูรู้สึกว่าพวกเราชอบความที่การถ่ายทอดแบบโซลอะค่ะเอาออกมาด้วยจิต
ค่ะ
อ๋อ
วิญญาณร้องเพลง
ถูก
จิตวิญญาณ
ค่ะ
ใช
อารมณ์
อารมณ์ใช้
่
อ๋ออย่าง
อารมณ์เป็นหลัก
เน้นอารมณ์
เมื่อสักครู่นี้
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
คะเออ
คือวงพวกเราเนี่ยถามว่าเป็นวงคนที่ร้องเพลงเก่งไหมเป็นตัวแม่ไหมคงไม่ใช่
อืม
อืม
แต่เราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความรักในการร้องเพลงเหมือนกันคล้ายกันมากนะคะ
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
คือ
จริตตรงกันแบบว่าการร้อง
จริตตรงกัน
ค่ะ
เพลงเราก็จะแบบมี inner ที่เยอะมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ inner เป็นพวก sensitive ใกล้ๆกัน
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะเมื่อมารวมกันแล้วมันก็จะยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้นอะไรแบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี้ กับแนวเพลงของพวกเราของ La Sista นี่ในแนวไหน soul เหรอคะ
เป็น
จริงๆซิงเกิลแรกเป็น
ซิงเกิลแรกที่ปล่อยไปที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะคนไม่ดีต้องมีสักคนเนี่ยเป็นแนว
ค่ะ
เนื้อหา เนื้อความของดนตรีเป็น R&B Pop
ค่ะค่ะ
ค่ะส่วน
ใช่เป็นป๊อป R&B
เนื้อหาก็จะรวมๆกันนะคะเป็น Pop R&B
อื ม อ๋อเป็นป๊อป R&B
ส่วน แต่ว่ายังยืนพื้นวิธีการร้องที่เป็นประสานเสียงและ
ใช่ใช่ ใช
ค่ะ
ใช้ข้างในใน
่
อ๋อ
การ
ร้องประสานเสียงเหมือนกับอะคาเปลล่า
ถ่ายทอด
ใช
ใช่
อะไรแบบอะ
่
ค่ะ
ไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็มาจากชื่อวงค่ะ
ค่ะ
อ่
วง
อาจจะง
า
ชื่อว่า
งว่าแบบชื่อเราลาซิสต้าหมายความว่าอะไรอะไร
เออ
ค่ะ
บางคนถามว่าเป็นภาษาสเปนหรือเปล่า
เงี้ย
เออล
มีลา
อืม
อืม
ลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆลา
า
อ๋อ
ข้างหน้านี่แหละค่ะมาจากคำว่า a cappella
คาเปล่า
ค่ะอืม
ที่แปลว่าประสานเสียงแล้วก็ sista มาจากคำว่า
ค่ะ
sisters
Sisters
อืม
ก็คือเป็นความสัมพันธ์แบบพี่น้องกัน
ค่ะ
ที่แบบ
แล้วจุดเริ่มต้นของเราก็คือการร้องประสานเสียงที่แบบมี
เกิดจากการ ร้องประสานเสียง
อืม
การเรียนมีการอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเงี้
ใช่ค่ะ
นานไหมคะที่เรียนอยู่ด้วยกัน
ยค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งปี
ปีค่ะ
ปี
หนึ่งปีเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
ซิงเกิลนี้หนึ่งปีค่ะ
โอ้โห ทำไมถึงต้องทำนานขนาดนี้อะคะ
<laughs> มันเป็นช่วงของการหาตัว
คือ
ใช
ตนช่วงของกา
อ๋
่
รที่ฝึกซ้อมอยู่ด้วยกันให้คุ้นเคยกันนะคะ
อ ค่ะ
จนทุกวันนี้เรียกได้ว่าเหมือนทัศนคติเราก็ไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
อืม
แล้วก็
อืม
แนวเพลงหรืออะไรความชอบถึงความจริงสไตล์ของพวกเราอาจจะมีการต่างกันบ้างแต่เวลาร้องเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนเราเป็น
อืม ค่ะ
La Sista เราไม่ได้ร้องด้วยความเป็นพริ้งเป็นแอนเป็นแท็บอะไร
อ๋
ใช
อย่างเงี้ยค่ะ
่
ออ๋อค่ะก็คือเป็นหนึ่ง
เราร้องในความเป็นลาซิสต้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าสามคนรวมกันเป็นหนึ่งแนวเพลงก็จะเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะและ
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
ถึงแม้ว่าจะมีลายที่แตกต่างกันออกไปคือจริงๆแล้วการร้องประสานเสียงในแต่ละคนจะมีแบบเหมือนคนนี้เสียงสูงคนนี้เสียงต่ำคนนี้เสียง
อืม
อืม
เราจะมีการแบ่ง character ของแต่ละคนออกยังไงคะ
จริงๆในวงเนี้ยทุกคนจะได้ร้องทั้งหลักร้องทั้งประสาน
เท่า ทั้งสูงและ
อ๋อ
สูงต่ำหมดเลย
ต่ำ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดค่ะแต่ว่าเราจะใส่เสน่ห์ไปในวงอย่างเช่นแท็บบี้เนี่ยเขาจะ
อ่าเสน่ห์เป็นยัง
เก่งเรื่อง
เอ่อ
ไงคะ
เอื้อน
จะเก่งเรื่อง ad-lib
อ่านยังไง ad-lib
มีลูกแปลก
ad-lib เป็นไงไหนลองทำซิอย่างเช่นอย่า
ad-lib
<laughs> ก็อย่างเช่นโฮ
งเช่น
โฮ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
ๆเขาจะมีลูกแบบ
แบบ
อ
ลูก
มันแปลว่าอะไรคะทั้งหมดที่ร้องไปเมื่อกี้นี้
สัก
อ๋ออ๋ออูอูอูมีภาษาแปลได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะ
จริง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 ๆก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่า
มันคือบทกวีค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอ
จริงๆถ้าเกิดตีความ
น่ารักอ่ะ
พูดเหมือนกันเลยอะ
เอ้ยแอน
เมื่อมาครั้งที่
แอน
แอน
แล้ว
เจอพี่สาวแล้ว
เจอพี่สาวแล้ว
ดีใจด้วย
ไม่แต่พี่ไม่สะสมฟัน
ไม่คือมาครั้งที่แล้วแล้วเจอมุกนี้
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่าแล้วอย่างน้องแอนล่ะน้องแอนเป็นไงน้องแอนเป็นไง
ไปไม่เป็น
กี่ซี่
แอนก็เร็วต่อ
แอนก็จะแบบเป็นคนที่แบบ
แกะลิ้นหน่อยนะ
เป็นคนลิ้นเปรี้ยไม่ใช่ จะเป็นคนเสียงสูงค่ะ
อ่ะ อ๋อ
คนเสียงโปรยโปรย
อ่ะจะเป็นยังไง
จะแบบ
ลองร้องดิลองร้องดิ
เอาอีกสิ
ร้องไม่ออกแล้วไง
เอาอีกสิ
อ่ะ
อ๋อก็จะออกแนวแบบ ทำไมเท่าไหร่ที่หนูร้อง
เมื่อกี้พี่เขาไปแล้วอ่ะหนูก็
โอเคเดี๋ยวหนูตอบให้ก่อนแอนเนี่ยจะเป็นคนที่เสียงสูงเพราะฉะนั้นแอนก็อาจจะได้
เออเออเออ ค่ะ
เวลาวางไลน์ให้แอนเนี่ยเสน่ห์ของแอนก็จะเริ่มแบบว่าที่แบบท่อนสูงที่แบบยับขึ้นมาให้คนรู้สึกว่าแบบว่าโอ้มันอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อ๋อ มันแตะถึง
แอนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
อะไรอย่างเงี้ย
แอนมาแล้ว
จริงเหรออย่างนั้นเหรอ
มาแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย
แอนจะมีเสียงแบบหวีดหวีดคล้ายๆกับ
แบบ
อ๋ออ่ะอย่างเช่นวิดวีดวิดวีด
whistle
อย่างฮ่าฮ่าฮ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ
อ๋อ
ค่ะ
อะไรมันจะแบบไป
ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
มันจะไปอยู่
ใช่เหรอมันปื๊ดปีนขึ้นไป
ช่วงนั้น
ใช่ค่ะ
อย่างสมมติเวลาเราร้องเพลงอื่นที่แบบเราไปโชว์ตามงานเงี้ย
สูงอุ้ย
ก็จะแบบ
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆว่าท่อนไหนที่ใครไม่อยากร้องก็คือให้แอนร้องเลย
อืม ค่ะ
ไม่คือเรา
เพราะว่า
อ๋อจริง
ก็จะแบบ
มันสูงมากก็แบบแอนเอาไปเลยนะ
ปะคะ อ๋อเป็นทางเลือกอะไรอย่าง
เอาไปเลย
ก็จะเป็นช่วงเฮดโฮนอะไรอย่างเงี้ย
นี้เออเออ ค่ะอ่ะแล้วพิงล่ะคะ
ใช่ค่ะ ของหนูนี่เสิร์ฟน้ำค่ะเตรียมกับข้าวให้
ไม่
ไม่ใช่
วง
ทำกับข้าวไม่ใช่
แนวเสียงเสน่ห์ของหนูเป็นยังไง
ของพิงจริงๆมันจะอยู่แน่นๆนะเนาะแบบเป็นเสียงกลาง
คืออย่างพี่พิง เป็นคนเสียงหนาแน่นนะคะ
แน่น
หนาแน่น
เสียงหนาและแน่นแล้ว
ๆอ๋อเสียงแบบแน่น
เป็น
คงที่ใช
ปึกปึก
มวลโมเลกุล
่
อ๋อ
เยอะ
แบบโมเลกุลแน่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะคือแสดงว่าแต่ละคนเนี่ยคือเหมือนกับ1ปีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือหาสไตล์หา
ค่ะ
ใช
เสน่ห์ของตัวเอ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วมารวมกันเป็นลาซิสต้า
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ปล่อยออกมากี่ซิงเกิลแล้วคะ
ค่ะ
ซิงเกิลแรกค่ะ
ซิงเกิลแรกค่ะ
อ๋อซิงเกิลแรก
ชื่อเพลงเมื่อกี้ที่ฟังไปคนไม่ดีต้องมีสักคนค่ะ
ค่ะ ค่ะและนอกจากซิงเกิลนี้แล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีมิวสิกวิดีโอออกมาแล้วด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
เธอก็เล่นกันเองด้วย
อ่ะ
นะคะ
จริงๆเรามีนางเอก MV
เรามี
อ๋อเหรอ
ด้วยแต่ว่าเราก็
นางเอก MV
sync กันเองด้วย
ใช
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาดูมิวสิกวิดีโอนี้กันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนค่ะสักครู่ค่ะ
่
มี
นางเอกนะ
สักคน เธอจะมาอดทนเป็นคนดีอยู่ทำไม ไม่มีใจให้กัน จะทนคบเพื่ออะไร ไหนไหนก็ต้องเจ็บ